รับสบายดีทุกคนเนาะสบายดีพี่น้องเอฟซีเบิร์ดสุบูสกอนเป็นบรรยากาศยามเสาร์เนาะตอนนี้เนาะทุกคนเนาะคือวันนี้มีเรื่องสิมาสอบถามหรือว่ามีเรื่องสิมาปรึกษาหน,นะทุกคนเนาะว่าถ่า,ายคลิปกับถ่ายพระกติเนาะวันนี้สิมาปรึกษาหนำเอฟซีอันอนึงนอนทุกคนเนาะเรื่องงานพาหนะเฮานีแ่แหละเนาะทุกคนเรื่องงานพาหนะวเว่าเฮามีแพนเนาะทุกคน นี่แทนว่าสิเอารถคันนี้ไปแปรงขี่นะทุกคนนะเพราะว่าก็มีอยู่นั่รถในแถารถแม่ก็มีอยู่แต่ว่าบางที่เพิ่นก็นอยากใช้เวียใช้งานของเพิ่์นนะฮะเฮาเฮาก็บตนคันนี้ก็จอดไวซ้ซื่อๆนะทุกคนก็เลยว่าทำไมคึดว่าอยากเอาไปแปรงนะทุกคนแล้วก็ไปแปรงมาขี่นะทุกคนคิดว่าสาเหตุของมันหันมาเดีมากเลยน,นะ รถขนี่เนาะเขี่ยงอยู่สาเหตุของมันก็คือคีบริเบียนแล้วมันเครื่องเนาะทุกคนเนาะจับร้องจับจับมันเพ่เนาะหรือว่าจับมันตายอะไรเนาะทุกคนเนาะเสียไปเห็ดจักใหม่เนาะทุกคนคือว่าขอคำไหนน้ำหน่อยเนาะทุกคนคือว่าเสียบแป้งคีบบ่อหรือว่าบางคนเนาะทำไปกระทำหลายคนทำทางนี้ยังไงเขาบอกว่าบรต้องแป้งเนาะเขาว่าสินะเขาว่าสื่อจักไม่ใช่เนาะ ซื่อจักรนายใส่เข้าไปมาคิดว่าซ้มซื้อรถใหม่ซื้อจักรใส่ใหม่นะทุกคนกันสิไลซใส่ว่าราคาจักกับราคารถมันกับซูซีกันทุกคนถามเขาเขาไม่แซ่บไปถามเขาอยู่ไทย,ยเขาบอกว่าใดรแหละมันถืออยู่ประมาณ 40, 40กว่าล้านนี่แหละนอนจักวันจุบันห้องมาตีราคา รถมีหนึ่งซื้อเนาะทุกคนเทาตีมุนราคาใส่นะมุนมุนค่ารถนะมันแบบมันแบบบ่งอดตี่กันเท่าสิบล้ายเนาะสี่สิบล้านนั่นรถนี้มันหอดบพสี่สิบล้านนะทุกคนซื้อจักใหม่เพื่อเสียมาประกอบเพื่อเสียให้ค่าสร้างกันห้าสิบล่านผู้วจักเนาะัรถมันเป็นรถเก่าแล้วนะเาซื้อจักใหม่มันก็มันจะคุ้มบ่นะทุกคนคือได้เป็นสางเบิ่งเนาะอยู่ปบนเต็นล่าของเนาะ มันมีวงหัวเกี่ยวกับรถอยังไหคมคอมเมนต์บอกเะครทุกคนหรือว่าฝากเบอร์ไว้เดี๋ยวเข้าไปติดต่อหาเนาะสร้างกระไรอยู่เนะาะเพราะว่าอยากเฮ็ดก็อยากเฮ็ดมันดีนะเนาะคันสม,มุดว่าเฮ็ดจักนะมันสม,มุดว่าเฮ็ดขี้เลยหลวงพ่อทรายกับเพ่ยอีกก่ะว่ายาเฮ็ดแล้วเนาะทุกคนเนาะเฮ้าบุ้มีรถันั้นขี้นกรกรเนาะพอเลยเอาเอ็นหนีมาเที่ยวไปเที่ยวมาเลยขี้จักมาเนาะนี่เปิดเปิดจั๊กเปิดเรื่อ ทั้งนี้ทางใน 6. 6. ี้หุบเป็นหุบเดว่ายังงามอยู่ đ ด้ทุกคนจะผาจะผ่าไปไดนยังงามอยู่นี่รถบดมันบดได้ต้าได้ปีนี่ยังเราะมีแต่ว่าขี่ไปดีเบียนนั้นมันเครื่องนะแล้วก็จักหรอกขวดเข้าไว้ก็เลยว่าโอ้คิดอยากแป้งขี่น,นะพอแม่เพิ่นซื้อรถตัวนั้นแล้วรถตัวนี้ก็จักหรอกอมันก็เลยว่า เออไปแป้งขี้ผึ้งมาสินะแห้งอันนี้ก็ฮักแล้วือเดีี๋ยวววสิรตัวนี้ตัวนี้ฮักแล้โดนเลยอันนี้คือเขาวี่ก่อนที่อ็นใส่แตกนี่เด่นทางนั้นนู่นี่เขาไปกัดไปอันนี้นิดคือว่ากินน้ำมันเอสซนะั่แงแล้วรถข้านีแป้งจอดไว้ก็ ก็ไว้ชื่อๆนะทำไมก็เลยว่าแต่งฮ<ห>็ดเบอร์อะไรอย่งเงี้ยลงมิฟี่เพิ่งนอนมิฟซี่เป็นคอมเมนต์ให้ทิศทางนั้นนี่เฮาเด้อทางในเนาะมีพวกบนนั่งเนาะทุกคนเดี๋ยวไปเปิดเบิ่งจักก่อนเนาะเครื่องจัก,กมามีหนังสือคักแน่ได้หน่4614เขาสื่อคายกันกับจักรไนนด้รถแบบนี้ โอ้โหนา่นรถเป็นรถรล,ลุนเก่านะทุกคนเพระาะว่าห่างนี้ก็ห่วยพอใส่ได้อยู่ได้ขลังใช่เขียวโตข้างในเนาะแก้กับบุดังแล้วเอาหม้อไฟออกกมดเลย <c oughs> ทีเมื่อปักเซ่หอดว่าัขาแปรงลิงอะ

ดีเดียดีเดนูมนบดดดออกนะทุกคนอนี่มองไฟเอาโอาเราถอดมอไฟออกดเองไฟแบตเตอรี่ชักบูวายังใส่ได้หรือบอลเนาะทุกคนขึ้นเบ <bunker. S 1> oh, oh, okay. ิ้ง <tragedy> นี้ยาเครื่อนจนขึ้นเบิดจอดไว้โดนฝนเนาะ เพื่อมันขึ้นมากปลาเฮาจอดไว้ดอนผละนะนี่แหลยังทามเฟบซี่อยู่บางทีเิ่นมีทิชชางในน้ำเฮา่นะวาเฮาสีแป้งบอ่อหรือเฮาสีสื่อจักไม่นะต้งไปทา,ายเน่นะวา่าเฮาแป้งเฮาขี้ได้จับปี้ขี้เลยบุรุษกัน ซื้อได้รจะปีเลยพอรือเปล่ไฟขึนบอสต่ว่าเคยเห็ดจักแล้วนะนีเคยเห็ดจักมาแล้วไายเชื้อแล้วต่ท่านว่าเห็ดกะเพราะเห็ดมันขี่อะไรโดนแน่แล้วนเนาะเฮ็ดขอ,อไฟเบอร์ ปกติไฟเินไฟดไฟจุนฟนดนมาแกงนี่ทำไปสิบบาทสิบบาทประมาณอยู่สิกุหาบอล้วเนาะสิบกุหลาบกีบสิบกุหลากบกมีคนโทรมาเนีวันนี้ขาซื้อไหมขาซื้อจ็คไหมนี่กะคือคำไเบาเลยเนาะสี่สิบป,ปาลายไปทำ เออห้สิมาแล้วสถาบันมันไปได้ไปได้เลยคี่ได้ไปได้ไไไดเขาอยากขายเห็นเทปกระโฟดขายแต่ว่าสถาฟังเบิงเนาะหรือว่าวห้าสิบวิธีใดเนาะหรือว่าห้าสิบแป้งห้าสิบแป้งต่อว่าหรือว่าห้าสิบโปรแป้งเนะาะการคอมเมนต์ช่วยคอมเมนต์บอกได้เดีอวใครมีความหูด,ดันด,นดันรถพวกนี้เนาะมันเป็นที่หัวคนด่าได้เลยทุกคนแง่นบอว่าคนด่า ด,ด้าฮอนดาอะไรนี่บางทีเนา,วาะวะาบ่ได้บางทีนีที่บินมาเทีไนที่เห็นอยู่เลยเห็นเต้นคนอยู่เลยที่มีไปนะ FC มันเป็นสร้างเนาะเป็นการบางทีมีคำแนะนำนั่นนี่บางทีสร้างเอามาจะไทยเนาะคือคำว่าไปเสือต้นนั้นแตสร้างแต่ให้เพิ่นมาทรงเนาะด่านอะไร่างขามาเลยนี่แหละทุกคนเดี๋ยวปรึกษาสำนีเน,นี่ยเราทุกคนเนาะ เกิดว่าจอดไว้ก็อจอดถีมที่ซื้อก็ได้ว่าตัวย่งนี้มันเกิดืืว่าสภาพมันกิมันบริมันบริเกาแห้งไปได้นะมันคุณจับซื้อ,อได้ดีไดบริตำบริปีนัปนนี่มาอยู่น้มันบริต้ำบริปีนนก,ปก,ก็ได้ ยังดีแมนแลนะทุกคนนะแปลงคีดีกว่ามึงตีหันจอดไว <ป S 1> <ป>้นี่เพราะมันจะปีเลยวะสายปีแล้วจอดเลยเพราะมันสามปีเลยวะได้เพราะสปีมัจอดนี่เม่สปีเนาะจอดไหวเนาะฮะตอดปก ทเทียบใช่เสียบใส่ราคาอยู่ฟังไทยนที่เทียบอะไรร้องนาอทุกคนนะเพราะว่ารถอยู่ลาวมันแพงเขาสื้อรถเขาซื้อรถหันอยู่ลาวหันแพงเน้อ,อยู่ไทยหันคือว่าโบาแพงนะตามคขาไว้ถามเขาเบิง่งน้องยุไช่เลยเขาไช่ถิ่มมือร้องมือนนะสนนะิทเนาะบ่ฮอดจำไปจัก อ้าวทุกคนนะสิไหวสหนิทแล้วนมเมนาะฝากคอมเมนต์ฝากคอมเมนต์ช่วยบอกเขาไว้ใน่เอวิธีการเนาะหรือว่าแนะน้ำข้อมูลนั่นนี่เนาะวิธีการเฮาสิแป้งต่อบ่หรือเฮาสิจอดพิมพ์ไว้มีกว,ว่าเนาะคือว่าเขามาเยากแป้งขี้นะทุกคนจอดไว้มันยใคสิได้มั้ยเนาะคือว่ามันยังสิได้อยู่หรอกอ่ะทุกคนได้ความใจทุกคนที่เขา้าม่าส้มเนาะได้ขมา่าส้ม có hải <laughs> mi, trái súp cái hàng nó, cái có cái này là bạn nó, cái mày này mày bún bả, nó, ะจบคลิปไว้สักนิดเนาะทุกคนขอบใจใได้ที่เขามาชมคลิปเนาะขอการคนิปหนาเด้อจะได้เกิดสุพยายามถ่ายคลิปลงเรื่อยๆและส่วงนี้ผมมีเวลาทุกคนอัปเดตอาการลถคันนี้ตลอดเนาะติดคอมเมนต์ได้เลยทุกคนขอการคลิปหนาบ๊ายบาย